ครับวันนี้ก็ขอสวัสดีนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเดิมครับครูหมูครับจากคอกแดนดอกบัวครับ แดนดอกบัว ที อาร์ ดี ครับ วันนี้นะครับตอนนี้สถานะตอนนี้ยังไม่มี ลูกสุนัข นะครับให้มาอัปเดตนะครับ ยังไม่คลอดนะครับ ก็อีก สองสาม วันครับน่าจะมีเด็กๆไทยหลังอานมาอัปเดต นะครับ ให้กับผู้ติดตามได้รับชมกันนะครับแต่ว่าในวันนี้นะครับพอดี เมื่อ วันก่อนนะครับได้อ่านเขาไปอ่านในกระทู้ใน Facebook นะครับสอบถามว่า ผมเป็นมือใหม่ไทยหลังอาน จะเริ่มเลี้ยงไทยหลังอานเนี่ยผมต้องทำอย่างไร นะครับก็ ถือว่าเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆกันแล้วกันนะครับให้กับมือใหม่ นะครับที่จะเลี้ยงไทยหลังอานเนี่ย ได้นำไปพิจารณา นะครับต่อยอดหรือเป็น ข้อปฏิบัติเพื่อที่จะไม่ให้เกิดปัญหาในอนาคตข้างหน้า นะครับ หมาไทยหลังอานเนี่ยด้วยนิสัยของเขาแล้วเนี่ยคือ เขาเป็นสัตว์ที่ต้องการความเป็นผู้นำ นะครับเรียกว่าสัตว์สังคมก็แล้วกัน นะครับต้องการความเป็นผู้นำนั่นคือมันจะมี ต้องเป็นจ่าฝูงอะครับประมาณนั้นนะครับต้องมีจ่าฝูงถ้าเลี้ยงเยอะๆจะต้องต้องมีตัวเป็นจ่าฝูง นะครับ แต่ถ้าเลี้ยงตัวหนึ่งสองตัวนี่ ไม่ค่อยมีปัญหา นะครับตัวหนึ่งสองตัวนี่คือคือเป็นตัวผู้กับตัวเมีย นะครับถ้าเป็นเพศเดียวกันก็ วุ่นวายอีกนะครับเพราะว่าเช่นว่าตัวผู้สองตัวนี่ ตอนแรกๆเราเลี้ยงกันมาเลี้ยงมาด้วยกันนี่ไม่มีปัญหาครับ นะครับแต่พอสักระยะหนึ่ง นะครับพอสักระยะหนึ่งหลังจากที่เขาเข้าสู่ วัยหนุ่ม นะครับสักแปดเดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนขึ้นไปเนี่ย ความ ความเป็นจ่าฝูงในตัวของเขาเนี่ยมันจะเริ่มแสดงออกนะครับมันจะเริ่มทะเลาะกับตัวนั้นตัวนี้เพื่อ แสดงออกว่าฉันต้องการเป็นจ่าฝูงนะครับก็จะมีการกัดกัน นะครับตัวนี้ต้องคิดให้ดีนะครับต้องคิดให้ดีถ้าใครจะเลี้ยงเยอะ นะครับก็ต้องมีการบริหารจัดการให้ดีมีคอกมีโรงเรือน นะครับไว้บริหารจัดการแต่ว่า ถ้าใครเลี้ยงตัวสองตัวนี่ปล่อยตามพื้นที่บ้านได้เลย นะครับ อันนี้คือด้วยนิสัยของไทยหลังอานเพราะว่าไทยหลังอานนี่จริงๆแล้วคืออ่าเป็นเป็นเป็นหมาที่มาจากหมานักล่า นะครับหมานักล่าแต่ก่อนนี้ในในอดีตนั้นเขาใช้หมาไทยนี่ครับเป็นหมาที่จะไปล่านะครับตาม ล่าอาหารนะครับในป่าในดงไพรนะครับในสมัยก่อนนะครับ จนมีการพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับจน หมาไทยหลังอานนี้ ได้รับการขึ้นทะเบียนนะครับเป็น สุนัขประจำชาติไทยนะครับก็มีอยู่สองก็คือ ไทยหลังอานกับบางแก้ว นะครับได้รับการขึ้นทะเบียน นะครับจาก สมาคมพัฒนาพันธุ์สุนัข นะครับ ก็อยู่ในมาตรฐาน เอฟ ซี ไอ นะครับอ่ะพูดยาวไปนะครับ เราก็ มือใหม่ไทยหลังอาน นะครับ วันนี้ขอตั้งหัวข้อว่ามือใหม่ไทยหลังอานกันแล้วกันจะพิจารณาตรงไหนบ้าง นะครับเรื่องแรกเลยคือ อ่าเอาความรู้ตรงนี้ก่อนไทยหลังอานมีอยู่สี่สีครับ หลักๆนะครับตามมาตรฐาน F เอฟ ซี ไอ นี่มีอยู่สี่สี สีแดง นะครับ สีสวาด หรือสีเทา นะครับ สีดำ นะครับแล้วก็สีกลีบบัว อันนี้คือตามตามมาตรฐานนะครับตามมาตรฐานมีอยู่สี่สีส่วนจะมี อื่นๆนะครับเป็นลายเสือเป็นสีอื่นโผล่มานะครับก็แล้วแต่ความชื่นชอบแต่ในส่วนนั้นคือไม่ได้อยู่ในมาตรฐาน ที่เป็นข้อกำหนดของสมาคมพัฒนาพันธุ์สุนัขแห่งประเทศไทย นะครับในสี่สีนี้ นะครับในสี่สีนี้สีแดงนี่ จะเป็นกลุ่มสีที่ ผู้เลี้ยงส่วนใหญ่นิยมเลี้ยงมากที่สุด นะครับนิยมเลี้ยงมากที่สุดก็จะอยู่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของกลุ่มผู้เลี้ยงทั้งหมด นะครับสีที่สองรองมาก็จะเป็นสีสว่าง นะครับ สีสว่างนี่ก็ สัดส่วนก็จะอยู่ลงมาประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของผู้เลี้ยงทั้งหมด ที่เหลือก็จะเป็น กลีบบัวกับสีดำ นะครับที่ ผู้คน นิยมเลี้ยงการลองลงมานะครับประมาณสีละประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับประมาณนี้ นะครับ ก็ พิจารณาแล้วกันแล้วแต่ความชอบนะครับว่าเราชอบสีอะไร นะครับสีแดง แดงก็จะมีแดงเข้ม กลุ่มแดงเข้มกับแดงอ่อนนะครับแดงฟางข้าว ส่วน ในเรื่องของ ลักษณะและโครงสร้างต่าง นะครับค่อยไปพูดกันในคลิปหน้ากันแล้วกันนะครับ อันนี้คือเรื่องสีนะครับก็เลือกกันเอาเองแล้วกันว่าจะใช้จะชอบสีอะไรสีแดงสีสว่างสีกลีบบัวสี ดำ นะครับ ข้อต่อไปในการคำนึงเลยนะครับข้อต่อไปในการคำนึงเลยคือ เรื่องของของพื้นที่ นะครับพื้นที่ในการเลี้ยง ด้วย ไทยหลังอานเนี่ยมันต้องมีพื้นที่ที่ที่ให้เขาได้วิ่งนะ เราจะเลี้ยง แค่อยู่ในกรงไม่ได้นะครับต้องได้วิ่ง มีพื้นที่ถามว่าไม่มีพื้นที่ได้ไหมก็เลี้ยงได้ครับบ้านจัดสรรเลี้ยงได้ไหมก็เลี้ยงได้ แต่เราต้องมีเวลาพาเขาออกไปข้างนอกที่จะวิ่ง เราขี่จักรยานหมาวิ่งหรือเราวิ่งไปพร้อมหมาโดยการใส่โซ่สายจูงอย่างนี้ก็ได้ นะครับเฝ้า อาณาบริเวณนี่ถือว่าสุดยอดแล้วครับหมาไทยหลังอานเนี่ย นะครับพื้นที่รักหวงแหนอาณาบริเวณรักหวงแหนอาณาเขตนี่ ถือว่าสุดยอดมาก นะครับไทยหลังอานเพราะนั้น พื้นในเรื่องของพื้นที่นี่ จะแบบไหนก็เลี้ยงได้แต่ ต้องมีพื้นที่ให้เขาวิ่ง ทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมเลี้ยงได้ไหมเลี้ยงได้เลี้ยงในบ้านก็ยังได้ครับ บางคนบางท่านก็เลี้ยงในบ้านเอานอนด้วยก็มี นะครับ แต่ ต้องได้ให้เขาวิ่ง คือพาเขาวิ่งอะครับ พาเขาวิ่งพาเขาออกสังคม นะครับพิจารณาดูแล้วกันนะครับ ทีนี้ ในข้อถัดไปก็คือเรื่องของวิธีการเลี้ยง นะครับ วิธีการเลี้ยง ไทยหลังอานนี้เลี้ยงไม่ยากครับ ไทยหลังอานนี้เลี้ยงไม่ยากครับ กินได้หมดทุกอย่างนะครับแต่ก็ ระวังบ้างก็ดีนะครับเช่น บางคนที่ เลี้ยงแบบบ้านๆให้กินเศษอาหารให้กินอาหารกับคนเนี่ย ถามว่าได้ไหมก็ได้แต่ระวังเรื่องก้าง เรื่องก้างแหลมแหลมคมพวกนี้ นะครับอันตราย นะครับก็ทั่วไปนะครับสัตว์ทุกชนิดนะครับ ถ้ากินก้างกินอะไรไม่ย่อยสลายก็จะเกิดการติดเชื้อเป็น ลำไส้อักเสบเป็นโรคต่างๆที่ตามมาได้นะครับอาหารเค็มจัดอาหารรสจัด นะครับอาหารมันจัด ก็มีส่วนนะครับ อันนี้วิธีการเลี้ยงนะครับการดูแลก็ง่าย นะครับน้ำนี่ ไม่ต้องอาบบ่อยครับเดือนหนึ่งน่าจะไม่เกิน สองถึงสาม ครั้งพอนะครับยกเว้นเขาสกปรกนะครับ ยกเว้นเขาสกปรกก็ค่อยอาบ นะครับ วิธีการเลี้ยงนะครับในข้อถัดไปคือ เรื่องของ การ ดูแลรักษา นะครับถามว่า วัคซีน ยารักษาโรค มีโปรแกรมยังไงบ้าง นะครับอันนี้สำหรับมือใหม่จะคิดหนักนะครับในข้อนี้ โดยทั่วไปแล้วนี่ ตามฟาร์มที่ เราซื้อสุนัขไปเนี่ย เขาจะให้วัคซีนมา เข็มแรกอย่างน้อยนะครับเข็มที่หนึ่ง บางฟาร์มอาจจะให้สองโรค บางฟาร์มอาจจะให้ห้าโรค นะครับเดี๋ยวใน อี พี ต่อไปผมจะมาเจาะในเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือตามตามโปรแกรม ตามโปรแกรมก็คือ ใน ในสัปดาห์ที่ ที่หกถึงแปด นะครับหรือประมาณสี่สิบกว่าวันเนี่ย สี่สิบสองถึงสี่สิบห้าวันเนี่ย เขาจะฉีดวัคซีนเข็มแรกให้กับสุนัข นะครับ บางฟาร์มจะเล่นอาจะฉีดสองโรคเลยบางฟาร์มจะฉีดห้าโรคเลยก็ได้นะครับ นะครับก็ ฉีดไปเขาจะให้ไปแล้ว นะครับให้ไปแล้ว แล้วพอถึงมือเราก็อีกประมาณสามสัปดาห์ สามถึงสี่สัปดาห์นะครับ ก็ไปรับวัคซีนอีกเข็มที่สอง นะครับไปรับวัคซีนอีกเข็มที่สอง อันนี้อันนี้พูดพูดพูดตามหลักคนอ่าคนทำฟาร์มนะครับไทยหลังอานเขาจะฉีดประมาณนี้ไปรับเข็มที่สองแล้วก็ หลังจากนั้นอีกประมาณ สามถึงสี่ สัปดาห์ก็จะไปฉีดกระตุ้นพิษสุนัขบ้าอีกครั้งหนึ่ง ก็จบปีนี้ ไม่ได้ฉีดอะไรอีก แต่ ถ้าเราไปรับวัคซีนตามคลินิก นะครับสัตวแพทย์ สัตวแพทย์อาจจะมีการกระตุ้นวัคซีน นะครับถ้าภาษาคนเลี้ยงสุนัขเขาจะพูดว่าซอยวัคซีนนั่นก็คือ ห้าโรคคุณหมออาจจะไปกระตุ้นอีกสองครั้ง หกโรค คุณหมอก็อาจจะไปกระตุ้นอีกสองครั้งหรือสามครั้งแล้วแต่โปรแกรมของคุณหมอนะครับถามว่าดีไหมดีครับ ดีกับสุนัขมาก แต่มันไม่สบายกระเป๋าครับ เพราะว่ามันจะมีค่าใช้จ่าย ในการที่จะฉีดวัคซีนในส่วนนั้น นะครับก็พิจารณากันเอาเองครับ ในส่วนนั้นแต่ถ้าตามฟาร์มโดยทั่วๆไปนั้นเขาก็จะให้สองโรคห้าโรคหกโรคและก็พิษสุนัขบ้า ประมาณนี้ครับ ส่วนโปรแกรมการถ่ายพยาธิ นะครับ การถ่ายพยาธินี่โดยทั่วไปนี่ สุนัขนี่ ลูกสุนัขประมาณสาม สามสิบวันหรือก่อนที่จะกินอาหารมื้อแรกนี่ เขาจะถ่ายพยาธิก่อน นะครับยาถ่ายพยาธิก็มีตามร้านทั่วไป นะครับจะเป็นแบบน้ำหรือแบบเม็ดก็มีแล้วก็หาซื้อได้ตามทั่วไปครับ เอามาให้กินก่อนที่จะเป็นอาหารมื้อแรก นะครับก่อนที่จะเป็นอาหารมื้อแรกก็ใช้ยาถ่ายพยาธิไป นะครับกินอาหารเสร็จปุ๊บ จากนั้นก็นู่นแหละครับ ทุกๆ สามถึงสี่ เดือนก็ถ่ายครั้งหนึ่ง นะครับการถ่ายพยาธิ นะครับก็หาซื้อยาเม็ดถ้าโตขึ้นก็เป็นยาเม็ดถ้ายังเล็กๆอยู่อาจจะใช้เป็นยาน้ำก็ได้ นะครับอันนี้คือ การ ยาวัคซีนนะครับในเรื่องของยาวัคซีนส่วนในเรื่องของความไม่สบายโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะมาพูดอีกครั้งหนึ่ง นะครับสำหรับ ถือว่าเป็นเกร็ดความรู้ก็แล้วกัน นะครับให้กับมือใหม่ที่คิดจะเลี้ยงไทยหลังอานว่า ต้องทำกันอย่างไร นะครับโอเคครับ คลิปนี้ก็ ขอบคุณนะครับทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับจะนำ ความรู้ใหม่ๆนะครับในเรื่องของวิธีการเลี้ยงนี่แหละครับมาฝากกับทุกท่านครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ